ค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋าโค้ชแท้ อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นกระเป๋างานช็อปนะคะ ที่สามารถใช้แทนกระเป๋าตังค์ได้เลยนะคะ พกใบนี้ใบเดียวนะคะ ครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นหนังนะคะ เห็นลายของหนังไหมคะเพื่อนๆนี่นะเป็นหนังนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีคล้ายๆสีเบจนะคะ สีนูดสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีเนื้อนะหลายสีเลยทีเดียวนะคะ ตัวโลโก้นะคะจะเป็นรูปตัว C ค่ะ แล้วก็สีเงินนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นอะไหล่สีเงินค่ะ ดูข้างหน้ากันนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านข้างนะคะ นี่ค่ะช่องเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีช่องนะคะอยู่1ช่องค่ะ นี่จะเป็นด้านข้างค่ะสำหรับตัวนี้นะคะนี่คือป้ายโค้ชนะคะ รหัสของเขานะคะคือ 89364 นะคะ 89364 ค่ะ นี่นะคะ ราคาเต็มของเขาคือ 295 เหรียญนะคะ เรามาดูกันที่ด้านในกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแมกเนตนะคะ ค่อนข้างที่จะแน่นหนานิดนึงนะคะ อะไหล่สีเงินนะคะ แมกเนตค่ะ ด้านในนะคะช่องเยอะมากค่ะ จะเป็นหนังกำมะหยี่นะคะ หนังออกสีเลือดหมูน้ำตาลนะคะ อยู่นี่นะคะ เรามาดูนะคะ มีช่องที่1นะคะ ช่องนี้จะเป็น ป้ายนะคะ เย็บติดนะคะ บวกกับ lot number การผลิตนะคะ อันนี้จะเป็นพวกกันรอยนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ นี่ค่ะคือช่องที่1นะคะ ช่องที่2เป็นซิปนะคะ อันนี้เป็นงานช็อปเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ใบนี้นะคะ มี care card ด้วยค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นช่องหลังสุด ช่องหลังสุดนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่การ์ดค่ะ 1 2 3 4 นะคะ มีทั้งหมด 8 ช่องใส่การ์ดค่ะ แล้วก็มีช่องข้างหลังอีก1ช่องค่ะ เป็นใบที่มีช่องเยอะมากค่ะ มานับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็ข้างหลังอีก 7 นะคะ แล้วก็ช่องใส่การ์ดอีก 8 ช่องเลยนะคะ ถือว่าช่องเยอะมากนะคะ สามารถที่จะซุกซ่อนเงินได้เพียบเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะถอดสายยาวได้นะ สายยาวทั้งสองข้างนะคะ ลืมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นตะขอนะ สีเงินถอดสายได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาสะพายให้นะคะ รุ่นนี้จะไม่สามารถที่จะปรับระดับได้เนาะ จะเป็นสาย fix นะคะ ถ้าอยากให้สั้นคงต้องใช้การผูกนะคะ ผูกโซ่ให้มันสั้นขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ cross body สั้นๆ สวยๆนะคะ ใบนี้ถือว่าสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ สามารถใส่ iPhone ได้นะคะ sizing ของเขานะคะ ซ้ายไปขวานะคะ ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวกิ๊บวัดให้ดูนะคะ กิ๊บก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วค่ะ 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนสูงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะ อยู่ประมาณ 1 นิ้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใส่ของเยอะนะคะ กระเป๋าก็จะกว้างขึ้นนะคะ นี่ให้ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใบจริงนะคะนี่เป็นหนังค่อนข้างเป็นหนังนิ่มนะคะ เป็นหนังนิ่มค่ะ ยิ่งใช้เป็นนานๆก็คือจะยิ่งนิ่มมือมากขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ดูผู้ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถมาดูตัวจริงที่ร้านได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ถ้าไม่โดนการปิดของรัฐบาลซะก่อนนะคะ ก็รีบๆมานะคะ ก็ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ อยู่แถวตลาดหลังการบินไทยนะคะ 5 แยกลาดพร้าวนี่เองนะคะ หาไม่เจอโทรมาที่ 092-471-6655 นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย